Easy go.
ขอสวัสดีท่านผู้ชมชาวฟรีฟายทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Gamer ซี เอช นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น โหมด ซี วี ซี จัดอันดับนั่นเอง วันนี้ อี พี สอง แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมแอดกันมาด้วยนะ ไปดูชื่อได้ที่ อี พี หนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมแอดนะ อ้าว อ้าวเล่นไม่ได้ งั้นก็วันนี้ก็จะมาเล่น ซี วี ซี ธรรมดาก่อนนะครับ โอเคเนาะ เล่น สี่ วี สี่ ธรรมดาก่อน เอ้า อุ้ย มา วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นปืนทอมสัน วันนี้จะ วันนี้ก็จะมา วันนี้ก็จะมาเล่นปืนทอมสันด้วยนะครับ ปืนใหม่สุดโกง เลยก็ว่าได้ เราขอไม่ฟังเพื่อนพูดดีกว่านะครับขี้เกียจฟัง ลองเปิดดิ ไม่เปิด ไม่ฟังเพื่อนพูดหรอก เนาะเนาะทุกคน เนาะ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกับใครหรอกนะครับ วันนี้ก็สุ่มทีมมา เออ ใครวะ มันอยู่ไหนหมดเนี่ย อ๋อ มีตัวอ้อม เดี๋ยวนะครับทุกคน มันมีคนวิ่งเข้ามาบุกแบบนี้ เราก็ต้องจัดการให้สมใจ ล้มหนึ่ง ปัญญาก่อน เดี๋ยวค่อยซ้ำ เอ้ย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  เอ้ย เจอแล้ว ระวังนะครับ ระวังหัวนะพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ต้องระวังด้วย ต้องระวังด้วย อ้าว เฮ้ย โอเค ว่าจะเล็งหัวโชว์ซะหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เนาะ ทอมสันจัดมา ปืนโปรดของช่องเราเลยนะครับ ได้แจกเห็ดเพื่อนกัน ปืนนี้จะเป็นปืนโปรดของช่องเราเลยก็ว่าได้ เพราะมันเป็นปืนที่เกรียนจัด ถึงจะไม่มีสโคปก็ตาม จังหวะนี้เปิดจุดแล้วหนึ่งคน เออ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  เอาได้อยู่สายเติมเฉย ยังไม่ทันได้เติมเลยนะเนี่ยวันนี้ โอ้ยเมื่อลั่น มันอยู่ไหนวะเอออยู่ไหนอยู่ไหน เอาอยู่นี่ หัวแตก แตกไปดิครับ เสือส้มเสือส้มหัวแตก เขารูดหัวยังง่าย เดี๋ยว ดูดของก่อนนะครับโอ้ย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 โอ้โหตกใจ โคตรตกใจเลย วันนี้มาเล่นปืนทอมสันสองกระบอกกันดีกว่า จะโกงจะเกรียนขนาดไหนมารับชมกันได้ เลยนะครับ เนาะ ได้อยู่สายเติมเฉยเลย ดูชุดนี้ก็ไม่เชื่อเลยว่าสายเติม <laughs> ตัวละครก็แค่แอนดรูกาก อือฮึอือฮึ จี เอ็ม คิดได้ไงเนี่ยอยู่สายเติม มาจังหวะนี้อ้าว อ้าวจะยิงซะไหน ยิงไม่ทันนะครับโอ้ อืม อืมยิงโดนนัดเดียว เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอ เอ้ยมีคนใช้สไนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจุ๊บ อืม อุ้ย โอ้ยเฮ้ยกดไม่กดไม่ได้เออ ในสกาฟรีแบบนี้ไม่ดีไม่ดี ไม่เอาสกาฟรี จึ๊บโอ้ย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 หนีหนีหนีดิครับรออะไร หนีดิครับ เดี๋ยวก่อนนะเราไปอยู่บนบ้านดีกว่านะทุกคนเออ เฮ้ย เฮ้ย โดนเอดับยิงแตก ไม่น่าหมดแต่มัวเลย ไม่เป็นไรหรอก เราแพ้แค่ตาเดียวเนาะ นะทุกคน เดี๋ยวตานี้จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใช้สมาธินิดนึงเนาะ ก็เราต้องมีสมาธิ ร้อยตูนนะ สมาธิตรงมา เจ็บเจ็บโอ้ยเอ้ยโอ้ย ไม่อยากโดนเอดับเว้ย ไอ้เนี่ยน่าจะใช่เอดับ เฮ้ย เข้ามาชาร์จแบบนี้เลยเหรอ ถือซองควงชาร์จแบบนี้ ถือซองควงชาร์จแบบนี้โอ้โห ดาวหนึ่ง รีบซ้ำก่อนเลย นี่ ได้อีกหนึ่งอ่ะเอาแตกแล้ว ทอมสัน กระ ได้มาแล้ว ไฟอยู่ไหนหมดอ่ะ อืมเนาะหายไปไหนหมดโอ้ยกดไม่กดไม่ค่อยติด อ๋ออยู่นู่น เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆจอมืดก็แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟ อ้าวอยู่ดีๆจอมืด ไม่เป็นไรหรอก อ้าว กดไม่ติด ทุกคนกดไม่ติด ติดแหละติดแหละ สิบกว่าลูก นี่ก็สายเปย์จังเลยเรา ว่าจะแบ่งให้เพื่อนหน่อย เพื่อนไม่เอาแล้วแต่ อย่าซ้ำก่อน โอ้ ดาวกลางอากาศนะครับ โอ้ยข้างบนข้างบน โอ้ หัว อุ้ย เออโอ้มองไม่เห็น ตอนแรกมองไม่เห็นนะครับทุกคน มันไหลตูดพวกเราอะ โดนหลอยเลย เพื่อนเพื่อน เลือดไม่มี ไต่เวลไต่เวล เฮ้ยเปิดเอาเลย แตก ตอมสันกับ อ่ะทอมสันทั้งเกมก็ได้อะ ทอมสันทั้งเกมก็ได้อะ เราจะทำตามสัญญานะครับทุกคนทอมสันทั้ง ทอมสันทั้งเกมนะครับ เราไม่ผิดกฎอะไรที่พูดอยู่แล้ว ทุกคนขออะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ นะครับ แต่อย่าขออะไรที่พี่เลนนะครับ อันนี้ผมไม่จัดนะครับ พี่เลนพี่เลนผมไม่จัดนะครับทุกคน โอเคนะ เฮ้ย ไม่อยากเข้าชาร์จว่ะ ไม่อยากเสี่ยง ซองกวางแบบนี้ เอาจิบไป แตก อยู่ไหนมาเลย ปิดสักขนาดนี้ แล้วก็ปิดเกิน หัวแตก ได้คิว เฮ้ย ไม่ได้อยากเอา ไม่ได้จะเอา หัวแตก เอิ่มชนะนะครับ ทอมสัน เบอร์นี้โคตรเกรียนนะครับขอบอกว้าว เอ็ม วี พี คือพวกเรา ว้าวท่าเต้น ผมจะไม่เติมนะครับไอดีนี้ เพื่อ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อเป็น ความยุติธรรมนะครับ เราจะไม่เติม เฮ้ยมีคนขอแอดเพื่อนมานะครับ ใครว่า ไอดีนี้ใครจะแอดมาก็ได้นะครับ ใครจะแอดมาก็ได้แล้วแต่ ผมยอมรับทุกคนนะครับ ว้าว แต่ผมจะขอเล่นแบบไม่คุยนะครับ เพราะว่า ตอนผมเล่น ไอ ดี หลักอะ ผมเคยเล่นกับเพื่อนแล้ว ผมเปิดไมค์ไมค์มันไม่ติดนะครับ เปิดแล้วเพื่อนอีกคนนึงไม่ได้ยินนะครับ เลย ผมจะเล่นแบบไม่คุยเนาะ นะครับ โอเคนะทุกคน เข้าใจนะ โอเค อือฮึ โอ้ย แต่มือ มัวแต่มือ โอ้ย เพื่อนทำไมล้มรัวจังเลย เออ ตาย โอ้โห อีกนิดเดียว ทำสันยังไม่ได้ เพราะงั้นผมก็จะ เอ็ม หกสิบ ก่อนนะครับ เก็บได้ทอมสันละ ทอมสันเหมือนเดิมนะ ลองฟังเพื่อนพูดหน่อย เอ้ย มันหนีแบบนั้นก็ได้เหรอ เอ้ย ถ้าได้ทอมสันนะ ถ้าได้ทอมสันนะทุกคน ถ้าได้ทอมสันนี่ดีเลย ใช่ เสร็จละ เสร็จเลยคราวนี้แหละ ตานี้น่าจะชนะมั้ง ลองเกณฑ์เพื่อนดิ ผมขอ <laughs> ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเกือบตกเกือบตก โอ้โห เมื่อกี้ไปผิดทางนะครับ โอ้โหวันนี้อาจจะโอ้นิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีมันกดไม่ติดก็ขออภัยนะครับ ผมเล่นใน iPad นะขอเตือนไว้ก่อนผมไม่ได้เล่นในคอมในคอมอะไรเลยนะครับ ผมเล่นใน iPad นะ ทุกคน ผมเล่นใน iPad ก็จะ โอเคนะผมเล่นใน iPad หัวแตก เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะมันกาก หนึ่งคิว ออกมาดิครับ เฮ้ย โอ้ เหลือตะวันคนเดียว เฮ้ย โอ้เพื่อนเราเน็ต เน็ตเน็ต เน็ตหลุด โอ้ เซ็งเลย เฮ้ยพวกนี้โหดจริงนะเนี่ย ที่ฝ่ายเล่นเป็นวะ พี่ก็ขออภัยในการ ความกากของพี่ด้วยนะครับขออภัยในความกากของพี่ด้วย และของผมด้วย นะครับถ้าผมกากยังไงก็ ผมไม่ได้เลยนะ เราจะลองใช้ปืนอื่นบ้างดิไม่เอาหรอก วันนี้จะทำสั่นทั้งเกมนะครับ วันนี้จะทำสั่นทั้งเกมนะ ยกเว้นเกมแรกกับเกมสอง ถ้ายังไม่ได้ทำสั่นก็ใช้ปืนอื่นไปก่อนนะ เนาะทุกคน โอ้ ทีมนี้มันเล่นเป็น ล้มหนึ่ง อือหือ ตั้งไอ้วอปิดทำไมเนี่ยเพื่อนเนี่ย ตั้งไอ้วออีกแล้ว อ๋ออยู่นู่น โอ้ย ก็มาดิครับ อือ อือฮึ อีกฝ่ายคนเดียวนะครับ ตึงจัด มาเริ่มดันแล้ว โอ้ยกดกด มันรู้ด้วยเนี่ย เย้ชนะ อ่าเอออย่างตึง อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับ ไอ้วออย่างเยอะให้คนอื่นหน่อยเถอะ เราก็ไม่ค่อยใช้หรอก แต่บางทีคิดได้ก็ใช้ มีแค่หกลูกก็พอแล้ว เอ้ยกดไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อ้าว โอ้โห เคยตั้งไอวอลของเราเนี่ย ตั้งไอวอลได้แบบเยี่ยมมาก อ่ะยิงมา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  มายิงมา ยิงมาดิครับ มันขังตัวเองอะ เออมันขังตัวเองอะ ออกได้สักที เฮ้ยวงอย่างแรง เออ แพ้เลยตานี้ เออ ไม่ได้ เอ็ม วี พี ของทีม นะครับ มา เดี๋ยวเอาก่อนดีกว่าเนาะ สกินกระเป๋า อืมใส่เลย ก็ที่นิดนึง เดี๋ยวอัพ อัพเลเวลก่อน โอ้โหอะไรอีกเนี่ย รางวัลเยอะเกิน หมดยังก็รางวัล โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดกด subscribe กดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านใต้คลิปด้วยนะครับ โอเค